สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนแฮนแคชเชียร์บ่คุณ <laughs> ขึ้นเห็นสงสัยเห็นแม่งกันเลยขึ้นไปจอบเมืองเมืองหนึ่งหันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วันนี้พอกันตอนแรกค่ะตั้งแต่เช้าบ่ได้ล้างหน้าเลยค่ะ บ่มีเวลาล้างหน้าค่ะพี่น้องเมียฝรั่งเวียกหลายงานหลายอีหลีค่ะ สากกระเบือยันเรือรบ <laughs> คันเจ้ารบชนะก็คือว่าเจ้าชนะคันเจ้ารบแพ้คือว่าเจ้าแพ้เนาะค่ะพี่น้อง กะว่าง่ายๆซะว่า <laughs> คนที่รบแพ้ก็ อ่าไปต่อบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องแต่คันเฮารบชนะเฮาก็ไปต่อได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อืม เป็นมะกอก มื้อนี้ อันอันกำลังเฮ็ดเวียกแล้วเนาะอันว่าสิมาอันกินข้าวแลงก็สิ นี่แหละกินตำมะฮุ่งกับข้าวปุ้นแล้วก็อันไข่ต้มเนาะค่ะพี่น้อง พอดีตำมะฮุ่งยายเราเอามาจากในบ้านเนาะอันก็เลยบ่ตำมันก็จะกินกับข้าวปุ้นและมะฮุ่งตำมะฮุ่งที่เพิ่นเอามาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จะมาเล่าให้ฟังค่ะพี่น้อง อัน อันเมียฝรั่งเฮ็ดหยังแหน่อยู่อันอยู่บ้านเฮาอยู่เมืองไทยเนาะค่ะเวียกหลายหลายค่ะพี่น้อง เหนื่อยค่ะเหนื่อย แต่แต่ก็ว่านั่นแหละสากกระเบือยันเรือรบคันเจ้ารบชนะเจ้าก็ไปต่อได้เนาะค่ะอันนี้คือเมียฝรั่งเนาะค่ะพี่น้อง แต่ แต่เมียฝรั่งหลายคนอาจจะว่าอ่าคือเฮาเนาะค่ะคืออ่านเนาะเมียฝรั่งหลายคนก็เป็นมาดามแต่เฮาเป็นอ่าอีหยังก็เขาเอิ้น อ่า อีอีหยังก็อ่าคนใส่น่ะแม่เขาเอิ้นอิหยัง อ่าเขาเอิ้นอิหยังคะอ่ามาเรียมาเรียเขาเอิ้นอิหยัง อีแจ๋วเนาะค่ะพี่น้องอีแจ๋ว แต่ก็ว่าคือแบบมันเนี่ยคือเป็นหมดซุอย่างนะคะแต่บางคนก็อาจจะเป็นมาดามโดยเฉพาะบ่ต้องเฮ็ดอีหยังเลยเนาะค่ะพี่น้องของอันเด้อตื่นเช้าขึ้นมาอันอันนี้มาอยู่เมืองไทยเลยค่ะเปิดประตูให้มาเอาไปถ่ายแล้วก็มาหุงข้าวเฮ็ดกับข้าวให้หมาเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ อ่า เฮ็ดกับข้าวมาให้แล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวเจ้าของ อ่าแล้วก็ออกไปรดน้ำต้นไม้เนาะค่ะพี่น้องเนาะรดน้ำต้นไม้แล้วก็มาอันกินข้าวกินข้าวแล้วก็เอาข้าวให้หมาเนาะค่ะพี่น้องเอาข้าวให้หมาแล้วก็ อ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังเนาะทำความสะอาดสะอาดสะอาดบ้านเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าหยัง ฝรั่งเขาเป็นคนมักความสะอาดค่ะมันบ่สะอาดแต่แต่อันนี้แท้จริงสามีบ่ทันมาเฮาก็ อันก็อยู่แบบว่าบ่สะอาดก็ได้แต่ว่าคืออันอันติดนิสัยแล้วว่าเออต้องสะอาดแล้วเฮาอยู่สบายใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เออก็เฮ็ดอยู่หั่นแหละเฮ็ดอยู่หมดมื้อ กินข้าวเช้าแล้วบัดนี้เว้นเออบ่ายโมงบ่ายสองบัดนี้จะค่อยมีเวลากินข้าวเนาะกินซ้ายกินขวาแล้วก็ นิดๆหน่อยๆแล้วก็เฮ็ดเวียกต่อค่ะพี่น้องรดน้ำต้นไม้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลังบอกหลังบ้านเนาะค่ะพี่น้อง ที่สำคัญเลยค่ะ หน้าที่เมียฝรั่ง เก็บขี้หมาค่ะพี่น้องเก็บขี้หมา คือว่าอันอ่าตั้งแต่อันไปก็บ่ได้อ่าบ่ได้มีเวลาเก็บเนาะอันลงมาก็มาเก็บแบบนี้เนาะค่ะเป็นเนี่ย เก็บขี้หมาได้บักหลายนึงค่ะขี้หมาแห้ง ขี้หมาแห้งเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง คือสากกระเบือยันเรือรบ แต่ว่าเฮาต้องรบให้ชนะเฮาถึงสิไปต่อได้ค่ะพี่น้อง <laughs> เบิ่งตั้งแต่เช้าจนว่าฮอดค่ำนะบ่มีเวลาล้างฮอดหน้าเจ้าของเนี่ย อืมแต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะคันเจ้าอยากเป็นเมียฝรั่งเจ้าต้องรบให้ชนะเจ้าถึงสิไปต่อได้ค่ะพี่น้อง <laughs> มันขึ้นเยอะที่ตรงนี้ค่ะตรงนี้ ตรงนี้ของเฮาว่าเฮาสิไปต่อหรือสิพอแค่นี้เนาะค่ะพี่น้อง แต่อันก็เป็นคนรบที่ว่าว่าบ่ยอมแพ้เนาะอันอันมักรบอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มามาอีรอบใดก็สิรบบ่ซุอย่างแหละ เป็นคนบ่ยอมแพ้อย่างง่ายๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะเออ บางเรื่องก็ท้อก็หยังอยู่แต่ว่าเฮาเฮาก็บ่อ่าเป็นบ่เป็นคนที่ใจออกเนาะเพราะว่าอันเป็นคนหนักแน่นเนาะอันคือว่าอันว่าเออกูสิเฮ็ดอันนั้นกูสิเฮ็ดอันนี้อันก็ดันจะว่าเฮ็ดให้มันได้เฮ็ดให้มันอันนั้นเนาะ เพราะว่า อันเป็นคนบ่ได้ใจออกง่ายๆเนาะคือเฮาตั้งใจแล้วเฮาก็ต้องเฮ็ดแบบนี้แต่ว่ามันจะโดนแน่มันจะช้าแน่อันนั้นคืออันคือคล้ายๆเต่าค่อยคลานไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องอันบ่ได้ฟ้าวคือหมู่เพราะว่า อันสิเป็นคนแบบว่าเฮ็ดไปเรื่อยถึงยามใดก็ยามนั้นแบบนี้คือเต่าเนาะค่ะ <laughs> ย่างไปฮอดเส้นชัยยามใดก็ยามนั้นเขาไปฮอดสิบรอบแล้วบ่ทันไปฮอดดอกเนาะค่ะเนาะ คือกันกับวันนั้นเวลากินข้าวเนาะการกินข้าวของอันจะเป็นอะไรที่มีความสุขที่สุดเนาะค่ะอันต้องนั่งกินแล้วก็เคี้ยวให้ละเอียดจึงค่อยสิลงไปในลำไส้ในท้องในหยังใด คนอื่นเขากินแล้วสิบรอบแล้วเจ้าของบ่ทันกินแล้วอยู่ อันบางทีอันก็บอกแฟนว่าเออเธอเธอกินแล้วแล้วเธอไปหานั่งเบิ่งหนังเบิ่งหยังเลยเด้อเพราะว่าฉันต้องใช้เวลาในการกินข้าว <laughs> มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งเนาะแบบ คืออันกินเร็วละอันหายใจบ่เต็มอิ่มเนาะค่ะอันบ่คือคนอื่นเขาเนาะ คือคันคันสมมุติว่าไปเฮ็ดงานมีเวลาพักชั่วโมงหนึ่งเดียว กินแม้มันสี่สิบห้าห้าสิบนาทีเลยค่ะพี่น้อง อีกห้านาทีไปเข้าห้องน้ำแล้วก็กลับมาเฮ็ดงานต่อ ว่าต้องนั่งกิน คือเอื่อยอ่าเอื่อยเฉื่อยแบบนี้เนาะแต่ว่า สุอย่างสิ <laughs> ต้องละเอียดละยังจังค่อยสิเตะเข้าโก้ได้เนาะอันเป็นคนจังซั่นเนาะแล้วเวลาเฮ็ดหยังอันก็จะเฮ็ดช้าๆค่อยเป็นค่อยไปเนาะอันเป็นคนจังซั่นเนาะค่ะพี่น้อง นอกจากเวลายามใดโมโหเนี่ยจะเร็วจะฟ้าวไว้นี่เนาะค่ะพี่น้อง แต่กันยามใดกับปกติอันก็จะเป็นคนอ่า อ่าค่อยเป็นค่อยไปเนาะอันบ่ได้ อันบ่ได้ฟ้าวแล้วก็บ่บ่เป็นคนใจออกเนาะอันตั้งใจว่าจะเฮ็ดหยังอันก็ต้องเฮ็ดแนวนั้นแหละอืม สากก็คือว่าเขาเขาว่าว่าเมียฝรั่ง สากกระเบือยันเรือรบเจ้าต้องเฮ็ดให้เป็นเจ้าต้องเฮ็ดให้ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แต่มันก็อาจจะมีหลายคนที่เขาเป็นเมียฝรั่งสบายแบบว่าบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ของอันนี่สากกระเบือยันเรือรบมึงต้องเฮ็ดแต่เป็นเมื่อสุอย่าง <laughs> โอ้ยเนาะจังแม่น เออ มื้อนี้ก็มีแค่นี้ล่ะค่ะพี่น้องอันอันมาบอกให้ฟังว่ากลับมาอยู่เมืองไทยเฮาเฮ็ดหยังแน่เนาะเมียฝรั่งก็เวียกหลายงานหลายคันเจ้าอยากสบาย อ่า หรือกะถามว่าเมียฝรั่งสบายบ่ก็สบายอยู่ค่ะพี่น้องบางเทื่อก็ต้องสบายบางเทื่อก็ต้องลำบากมันเป็นจังซี่เนาะ สบายแน่ลำบากแน่ปะปนกันไปเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ย คือคันอ่า แหละคันอยากได้สามีฝรั่งก็ต้องเป็นจังซี่สากกระเลือบสากกระเบือยันเรือรบเอาให้ได้เด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็บ่ต้องถอยง่ายๆ <laughs> เดี๋ยวมันก็สำเร็จเองค่ะพี่น้องเอาอันขออนุญาตไปกินข้าวกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อสิไปกินข้าวแล้วก็สิอาบน้ำนอนละเหนื่อยหมดมื้อละมื้อนี้บ่ได้ออกไปไสนาก็บ่ได้ล้างเฮ็ดแต่เวียกแต่เช้าจะว่าฮอดแลงเนาะค่ะ บ๊ายบายค่ะรักษาสุขภาพขอบคุณหลายๆพี่ๆน้องๆสู่ผู้สุคนที่เขามาติดตามรับชมขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อพอกันวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย